จากเด็กชายอายุเพียงแค่ หก ขวบหลงไหลในภาพยนตร์เรื่ององค์บาก สู่เส้นทางแห่งความฝันที่กลายเป็นจริง สตีเฟน เออร์วิน นักมวยหนุ่มวัยเพียง ยี่สิบห้า ปี จากเมืองกลาสโกว์ประเทศสกอตแลนด์ ผู้คว้าสัญญา ONE ฉบับที่ สามสิบสาม จากเวที ONE ลุมพินี อีกหนึ่งแรงบันดาลใจของนักชกทั่วโลก หลังจากฝึก muaythai ตั้งแต่ หก ขวบ เพราะแรงบันดาลใจจากภาพยนตร์ส่งให้สตีเฟนเริ่มขึ้นเวทีอีก สอง ปีต่อมา ก่อนตัดสินใจบินลัดฟ้ามาเรียนรู้ muaythai ถึงประเทศต้นตำรับตอนอายุเพียง สิบห้า ปี ที่นี่เขาได้พบกับเพื่อนร่วมอุดมการณ์คนชาติเดียวกันอย่างนิโค คาริโอ และโค้ช เจ พี กัลลาเกอร์ ทั้ง สาม คนจับมือร่วมทีมและซ้อมด้วยกันมาจนถึงปัจจุบัน เส้นทางของสตีเฟนไม่ได้ง่ายอย่างที่ฝัน ก่อนที่ยุค ONE จะเข้ามายกระดับ muaythai เขาต้องสู้ทั้งในและนอกเวที โดยทำงานเป็นช่างไฟฟ้าเพื่อให้มีรายได้เพียงพอต่อการเลี้ยงชีพ พร้อมกับชกมวยไปด้วยเพื่อเดินทางหาความฝันที่รัก จนวันที่แสงสว่างส่องมาถึงเมื่อ ONE เปิดรายการ ONE ลุมพินี เขาและนิโคเพื่อนร่วมทีมได้รับโอกาสสำคัญให้พิสูจน์ฝีมือบนสังเวียนแห่งนี้ โดยนิโคเปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสาม ส่วนสตีเฟนเปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี สองสาม เพียงไม่กี่เดือนถัดมานิโคก็คว้าสัญญา ONE ฉบับที่ สี่ และยิ่งจุดประกายความหวังและแรงผลักดันให้สตีเฟนมากขึ้นไปอีก และในที่สุดความพยายามก็ไม่ทำร้ายคนที่มีความตั้งใจ หลังจากที่สตีเฟนเก็บชัยชนะถึง เจ็ดจาก แปด ไฟต์ โดยเฉพาะไฟต์ล่าสุดที่เขาโชว์ลูกเตะก้านคอแลมบองสอเทลพัฒน์ในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งสองแปด เมื่อวันศุกร์ที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ก็ส่งให้เขาได้รับสัญญามูลค่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า สามจุดสอง ล้านบาท กลายเป็นนักกีฬา ONE ลุมพินีรายที่ สามสิบสาม ที่ก้าวสู่เวที ONE อย่างภาคภูมิใจ ช่วงเวลาที่เขารอคอยมาถึงแล้ว ท่ามกลางการสวมกอดแสดงความยินดีของนิโคและก็โค้ช เจ พี เพื่อนรักที่ร่วมฝ่าฟันเส้นทางเดียวกันมาตลอด สตีเฟน เออร์วิน คืออีกหนึ่งหลักฐานที่ยืนยันว่าหากความอดทน มุ่งมั่น ซื่อสัตย์ต่อความฝัน และไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรควันหนึ่งเวลาของคุณจะมาถึงแน่นอน สำหรับใครที่ชื่นชอบประเด็นข่าวร้อนหรืออัปเดตเรื่องราวต่างๆ เกี่ยวกับวงการมวย สามารถกด subscribe ช่องหนุ่ยไดโนไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
DinoTalk รายการ muaythai ที่จะพาทุกคนไปอัปเดตข่าวสารวงการมวยแบบเจาะลึกจัดเต็ม
ทัศนะวิเคราะห์วิจารณ์กับผู้บรรยายมวยชื่อดังหนุ่ยไดโน
เข้มข้นทุกข่าวติดตามรายการ DinoTalk ได้ทุกวันอาทิตย์สี่ทุ่มเป็นต้นไปทางช่อง YouTube หนุ่ยไดโน Channel